สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า เรากำลังจะทำกับข้าวค่ะ แต่ว่าเราหิวจ้ะ อันนี้เป็นนมข้นนะคะ เอาไว้กินสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นนมข้นค่ะ บ้านเราก็จะเป็นกระป๋องเนาะค่ะเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็น olive oil ค่ะ เพิ่งซื้อมาค่ะ olive oil นี่ทานแล้วสุขภาพดีนะคะ ไม่เป็นอันตรายไม่ก่อมลพิษภัยสู่ร่างกายนะคะ ไม่อ้วนค่ะทำอาหารอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะกินเต้าหู้เต้าหู้สด หรือว่าจะทานอะไรก็ได้ค่ะ ก็ใส่อันนี้ราดลงไปเลยค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่อ้วนค่ะ แล้วก็ยายดาวก็มีลูกอะโวคาโดค่ะ พี่น้องจ๋าคุณสามีซื้อเอาไว้ค่ะยายดาวก็จะมากินแก้หิวนะคะเนาะยังทำกับข้าวไม่เสร็จค่ะ วันนี้จะทำซุปลาบเนาะเขาเรียกลาบหรือเปล่ายายดาวไม่แน่ใจเห็ดนางรมจ้ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ซื้อไว้อาทิตย์หนึ่งตรงนี้อาจจะเป็นรอยช้ำนะคะ คิดว่าเขาน่าจะไปชนอะไรมาค่ะว่าจะไอ้นี่หน่อย ปาดเป็นตาแล้วว่าจะแหวะขึ้นเขานิ่มเกินค่ะ เราก็จะใส่ olive oil ลงไปเลยนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ olive oil นี่ใช้จิ้มขนมปังก็อร่อยนะคะยายดาวชอบกินค่ะ olive oil ก็มีหลากหลายยี่ห้อไปนะคะ ว่าแต่เราจะชอบกินยี่ห้ออันไหนค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะไม่มีรสไม่มีชาตินะคะ แต่อะโวคาโดเนี่ยเราจะได้ความมันของเขาเพราะว่า olive oil นี้เขาก็จะไม่มีรสชาติอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะเป็นน้ำมันเนาะค่ะเนาะเอามาทำน้ำจิ้มสลัดก็อร่อยนะคะอะโวคาโด อีกครึ่งลูก เราจะมากินด้วย นมข้นกันจ้ะ โอ้เม็ดตก เม็ดอะโวคาโดเนี่ยเพาะได้ง่ายมากเลยค่ะ คุณสามีเคยเอาไป เพาะค่ะ ขึ้นมาแบบต้นงามมากเลยค่ะกำลังจะถึงเอวค่ะ แต่เจอ อู้ นมทะลักพี่น้องจ๋า <laughs> ไม่ใช่นมยายดาวนะ นมข้นจ้ะ <laughs> ลูกสาวกลัวเราบีบใส่ปากจ้ะ จ้า เนี่ยค่ะ นมข้นบ้านเราค่ะ เหมือนกัน อันนี้เขาจะไว้กินกับสตรอเบอรี่นะคะ นี่แล้วก็ใส่นมไปนะคะ ลูกสาวรีบมองตาเลยบอกกลัวแม่ยก นมบีบใส่ปาก มีความสุข วันนี้ว่าจะซื้อสตรอเบอรี่ค่ะ แต่เห็นลูกไม่โตไม่อึมก็เลยไม่ซื้อ เมื่อวานไป อีกซุปเปอร์หนึ่ง ใหญ่มากค่ะ แต่ยายดาวก็ไม่ค่อยที่แบบ จะเลิศเลอ perfect กับเขาสักเท่าไหร่นะคะสตรอเบอรี่เป็นเพราะเราแก่แล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นานๆกินทีโอเคค่ะสตรอเบอรี่ อร่อยมากค่ะ ขอบอกตามตรง ความมันของอะโวคาโดเนาะเข้ามาเจอความหวานของนมเข้มข้น ลูกชาย <laughs> เดี๋ยวโดนแม่ตีนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีประโยชน์ แต่ก็อาจจะดูแบบมีประโยชน์นะคะ เรามาทานอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ยายดาวลวกเส้นสปาเกตตี้ ยายดาวก็จะเราโรยน้ำมันมะกอกเนี่ยค่ะ olive oil ใช่ไหมคะ olive oil แล้วก็คลุกเคล้าค่ะยายดาวจะไม่ค่อยใช้น้ำมันพืชนะคะ สามารถกินกับอะไรก็ได้ค่ะ โรยไปใส่ไปค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ olive oil คลิปนี้ยายดาวก็ขอไปก่อนละค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ